สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาในการซื้อขายช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากมีเหตุการณ์ระเบิดที่เบลเยียมนะคะ ที่สนามบินแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ นะคะ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าช่วงกลางคืนมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ ราคาทองคำปิดตลาด ฟื้นตัวขึ้นนะคะ สามจุดเจ็ด ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ กองทุน เอส วี อาร์ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาซื้อทองนะคะ หลังจากที่เข้ามาซื้อทองติดต่อกัน ห้า วันนะคะ สำหรับประเด็นเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เบลเยียมนะคะ มองว่าน่าจะส่งผลบวกกับทองคำแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ยกเว้นกรณีที่เหตุการณ์มีการลุกลามบานปลายนะคะ มีการก่อการร้ายในสถานที่อื่นๆนะคะ รวมทั้งลุกลามไปประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะ ตรงนี้จะทำให้ นักลงทุนมีการตื่นตระหนก แล้วก็มีแรงซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์จบไปแล้วนะคะ เหตุการณ์ก็คงกระทบแค่ระยะสั้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ประเด็น การก่อการร้ายนะคะ แล้วก็การป้องกันการก่อก่อการการร้ายนะคะ จากประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยนะคะ จะทำให้เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ ที่น่าจะส่งผลบวกกับทองคำในบางช่วงนะคะ แล้วก็ประเด็นร้อนที่จะต้องติดตามในปีนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ทางแบงก์ชาตินะคะ คณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ จะมีการประชุมนะคะ คาดการณ์ว่า แบงก์ชาติน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะทำให้ ทิศทางเงินบาทเนี่ยโอกาสแข็งค่าขึ้นได้ต่อเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ปีนี้เงินบาท กลับมาทิศทางก็คือแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลุด สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนี้ก็กระทบทางลบกับราคาทองแท่งในประเทศนะคะ ซึ่งถ้าแข็งค่าขึ้น สิบ สตางค์นะคะ ทำให้ราคาทองแท่งในประเทศเนี่ยปรับตัวลง หกสิบ บาทนะคะ ส่วนฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ คืนนี้จะเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่นะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะคะ ในเดือนมกราคมเป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ แนวรับระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าหลุดตรงนี้แนวรับหลักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ลงไปขณะนั้นน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะซื้อขายตามกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย หกสิบ ดอลลาร์นะคะกรอบตรงนี้ไปแล้วก็ปรับตัวลง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เข้าซื้อได้นะคะอีกแนวรับหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทางด้านตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าหุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่มที่ ดันนะคะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นเยอะทีเดียวนะคะมีแรงซื้อในหุ้น กลุ่มสื่อสารกลับเข้ามานะคะหลังจากที่มีการประเมินว่าการแข่งขันน่าจะ รุนแรง น้อยลงนะคะหลังจากที่ไม่มีผู้ประกอบการรายใหม่คือแจ๊สเข้ามานะคะก็กลุ่มสื่อสารเมื่อวานนำตลาดนะคะ กลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะพลังงาน ธนาคารพาณิชย์มีแรงซื้อกลับเข้ามาเช่นกันนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายก็มีแรงเทขายออกมานะคะเหตุการณ์ ระเบิดที่เบลเยียมนะคะทำให้มีการเทขายตลาดหุ้นทั่วโลกถึงรวมทั้งตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวาน เซ็ต Index ก็เลยเปลี่ยนแปลงนะคะปรับตัวขึ้นแค่เล็กน้อยนะคะ นักลงทุนรายย่อยในประเทศนะคะเมื่อวานเป็นกลุ่มที่ขายสุทธิออกมานะคะ สองพันเจ็ดร้อยห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะแรงซื้อมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทส่วนในตลาดพันหรือตลาด ทีเฟกซ์นะคะนักลงทุน ต่างประเทศนะคะ มียอดขายสุทธิในเซ็ตห้าสิบ Index Future นะคะหกร้อยสี่สิบสี่สัญญานะคะส่วนในตลาดหุ้นไทยนะคะนักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธินะคะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาทนะคะเหมือนตอนนี้ทิศทางการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะคะขายในตลาด ฟิวเจอร์แต่ว่าก็ไปซื้อในตลาดหุ้นแทนนะคะตลาด spot สัญญาเดือน S ดีดตัวเข้าใกล้แนวต้าน เก้าร้อยสิบ ถึง เก้าร้อยสิบห้า จุดนะคะแล้วก็มีแรง เทขายออกมานะคะจากประเด็นที่เรียนไปแล้วนะคะก็คือ เหตุการณ์ระเบิดที่เบลเยียมนะคะทำให้มีแรงเทขายในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวลงแรงทีเดียว นะคะวันนี้ประเด็นดังกล่าวมองว่าจะทำให้ตลาดหุ้นมีแนวโน้มปรับตัวลงได้ต่อนะคะ หุ้นกลุ่มสายการบินและกลุ่มโรงแรมนะคะน่าจะได้รับผลกระทบทางลบ นะคะในช่วงระยะสั้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะคะที่บอกว่าถ้าเกิดมีการไปท่องเที่ยวในประเทศนะคะเอาค่าใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีได้ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะคะก็จะทำให้ ลงมาก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะส่วนการประชุม แบงก์ชาติวันนี้นะคะน่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้กระทบ กับตลาดหุ้นนะคะ มองว่านะคะถ้าเกิดมีการปรับฐานลงนะคะแนวรับ แปดร้อยเก้าสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบ ห้า จุดนะคะเข้าซื้อได้แล้วก็อีกแนวรับหนึ่งก็คือ แปดร้อยแปดสิบ จุดเข้าซื้อได้เหมือนกันค่ะ สำหรับ Single Stock ที่แนะนำวันนี้นะคะ ไอ ที ดี Future Mint Future นะคะ ไอ ที ดี Future นะคะราคาหุ้น ไอ ที ดี อ่อนตัวลงมายังแนวรับ หกบาทแปดสิบสตางค์ถึง หกบาทเก้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็เป็นแนวรับที่ เหมาะสำหรับในการเก็งกำไรระยะสั้นมากเลยนะคะถ้าเกิดไม่ต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นะคะเปิดซื้อเก็งกำไรการฟื้นตัวขึ้นไปที่แนวต้าน เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ได้นะคะการลงทุนในโครงการต่างๆนะคะทางครม.ก็จะมีการอนุมัติในสัปดาห์หน้านะคะประเด็นตรงนี้จะทำให้มีแรงซื้อเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ มิ้นฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นมิ้นก็ปรับตัวลงต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะก่อนที่ในการซื้อขายช่วงต้นสัปดาห์เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ หากกลับไปเคลื่อนไหวเหนือแนวต้าน สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ได้นะคะภาพการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น บินเนี่ยนะคะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้เหมือนกันนะคะ สำหรับรายงานข่าวนะคะที่ทางภาครัฐนะคะจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะให้การใช้จ่ายในประเทศ นะคะช่วงสงกรานต์เนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้ก็จะเป็นผลบวกกับ มินด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ระยะสั้นนะคะก็มองว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมินอ่อนตัวลงนะคะน่าสนใจในการเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะเพราะวันนี้มีโอกาสอ่อนตัวลงจากข่าวเหตุการณ์ระเบิดที่เบลเยียม สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ